สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ วันนี้วันที่ 28 ครับ นี่ ได้หัวลากเก่าจอดมาคันนึง นะครับ มาสดๆร้อนๆเลยครับยังไม่ดับเครื่องเลย มันแบบมันกำลังไล่ถ่ายรูปเข้าสต็อกครับ พอดีไปลากหางของสามิตรมาด้วย สั่งไว้ครับ เป็นตัวนี้เป็นซีรีส์5นะครับ 380 นะ สติ๊กเกอร์ไม่มี เนี่ย รถเก่าจอดอะไม่แน่ใจว่าจอดนานหรือเปล่า จอดนานมากคันนี้เพิ่งมานะครับ จดทะเบียน ปี61เลยนะคันนี้ดูสิ เห็นไหม นี่ปี61เห็นไหมโชว์ได้กระสีเลยอ่ะ เนี่ย นี่แท้นะ แท้เลย โห ปี61เลยอ่ะ มีนาครับ แต่คันนี้รถน่าจะปีจริงๆปีผลิตมันก็ เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวมาดูกัน รถเพิ่งมาเหมือนกันนะยังไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย เพราะภายในเป็นเบาะวิกเตอร์ไปแล้ว แบบดึงมาให้ดูหน่อย ดึงเบลให้หน่อย
คืออะไร
2015ก็ประมาณปี58 59นะ
ก็คือไป2
เป็นตัว
5
58 59วันเนี้ย เป็นเบาะวิกเตอร์ไปแล้วไม่เป็นโฉมก่อนเปลี่ยนเป็นวิกเตอร์นะ ภายในชุดสวยเลย ตัวนี้ก็เป็นเฟือง 4.8 75 นะ839 ไป 400,000 โลไม่แท้ๆเลย
ไม่น้อยมาก อ่ะกี่แรงมานะ
380
380 เป็นรถเก่าจอดนะคะ
ใช่ 380
ลูกค้าเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆน่าจะถึงเมื่อคืนแหละ
นะ
นะคะแล้วก็จับคู่กับถังนี้มาไปลากหางป้ายแดงมานั่นเองนะคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
มีตอนนี้มีคนถามหาอยู่
ให้ฟัง
380เนาะ
แน่นกึบเลย
ฝั่งนู้นก็แน่นนะ เปิดแล้วก็ปิดเบาๆก็ยังแน่น
ครับ
นะคะ สภาพรถก็ถือว่า มันก็ตามที่เห็นนี่แหละค่ะแบบสดๆเลย
อุ้ย ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ขับมาเลยไม่ได้แยกน้ำมันเลยนะเนี่ยแบตเตอรี่อยู่ข้างบนรถเลย
ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ล้าง
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเข้าไปล้างต่อนะครับดูดินานไม่นานดูดิ ขี้นกเต็มหัวเลยเนี่ย แน่นยังอะไรยังมีอยู่เลย นะ ของโคนล้อเดิม ตีตาฮีโน่เนี่ย เนี่ย
มีแตกอยู่ด้านหลังเมื่อกี้ที่เช็คสภาพคร่าวๆ บางคนแตกอยู่2อันนะคะ มีอันนี้กับอัน
ได้เปลี่ยน
แล้วก็จะมีอะไรนะชายล่างเนาะชายล่างที่แตก
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เปลี่ยนเป็นเดิมๆ แต่งเดิมๆให้สวยๆนะ ไปท้าย
อันนี้เพิ่งมาถึงนะคะ ลูกค้าราคายังไม่ได้เปิดนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเป็น
ใช่
HINO ซีรีส์380 แรงม้าก็ แวะเข้ามาดูได้ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าแบบอยากจบกลางอากาศเนาะก็เบอร์โทรเหมือนเดิมเลยค่ะ
นะใครใจร้อน
เออใช่
ใจร้อนด่วน รีบใช้รถ
นี่
กลัวไม่ทัน
ไม่แตกตรงนี้
โทรหาน้องแปมพิทิศได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะ
อ๋ออันนี้กัน
มันกรอบ มันแข็งแต่มันกรอบมันไม่เหนียวอ่ะของแท้ ยางก็ดีนะยางดี เนี่ย เดิมจัด วาล์ว ลมเร็วเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะ จอดนานจัดนะ ใครไปสิงห์บุรีน่าจะเจอคันนี้ ของดีจากสิงห์บุรีเลยคันนี้ นะ เครื่องเห็นไหมเดิมไหม เย็ด ไม่มีรับรอยน้ำมันนะ ไม่เย็ดน้ำมันมาเลยโอ้แหนบแน่นๆนะ ลมตัดแบบนิ่งกิ๊บเลยนะ เงียบมาเลยเมื่อกี้ลมตัด สติ๊กเกอร์ยังไม่ลอกเลยเนี่ย <laughs> เดินแห้งๆนะ ดูประตู เนี่ย สติ๊กเกอร์หลัง นะสติ๊กเกอร์หลังครบนะ เครื่องนิ่มมากเลย เนี่ยผมไปเอามาก็หม้อลม ทะลุ4ลูกเลยนะตัวนี้ก็พับสายลมมานะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะเหมือนกับ UD ผมไปเอามาก็หม้อลมรั่วเหมือนกันจอดนาน นี่ก็ได้เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะ ภายใน นะครับ สติ๊กเกอร์หน้ากระจกมีอยู่นะเนี่ยกระจกแท้นะครับ อันนี้สวยเลยนะ บอกคนขับขาดเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวหุ้มให้นะครับเดี๋ยวหุ้มให้ใหม่ นะ
อ่ะ
เพราะลม
เอาลง
ใช่เพราะว่ารั่ว4ลูกเลย พับมาดูดเบรกมาด้วยนะครับ
ปิดสนิทมากเลยอะ
ใช่นะ380เร่งเครื่องฟังเสียงได้สิ ดูดิข้างบน <laughs> เดี๋ยวล้างเก็บงานนี่จำไม่ได้นะ ต่อจอแบบนี้สภาพแบบนี้ก็ ค่อนข้างจะหายากนะ แม็กด้วย ว้าว หาดูเลขไมล์นิดนึง ใจจริงก็อยากจะยกหัวให้ดูเครื่องด้วยเลยนะ แต่ค่อนข้างยกยากครับอันนี้ นี่เห็นไหมเลขไมล์ 405,500 กิโล นี่อันนี้คือไม่กดปุ่ม power ครับ โอลันนะ กดปุ๊บ นี่ เดินบางน้ำหัวเกียร์เห็นไหม
เปิดตั้งหน้าได้ไหม
เข้าง่ายได้เปิดเลยครับ
โอ้
เกียร์เห็นไหมเข้าง่าย เนี่ยอันนี้ คลิปล็อก ยางเกียร์หลุด พรุ่งนี้จะซ่อมให้นะครับ เนี่ยเก๊ะอันนี้เอกสารของห่าง3 มิตรนะ พอดีไปรับห่างมา เก๊ะสวยๆนะครับ อันนี้เลี่ยมไปนะ ผมอะไรไม่ขาดครับ แต่ยัง <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไล่เช็คให้อีกทีนะครับ เป็นไงหน้ากระจังน้องแบม
ได้อยู่
สวยไหม สติกเกอร์ QDR ไม่มีแล้วเนี่ย
เอา
น่าจะติดให้นะ
สติ๊กเกอร์ 2P ก็ไม่มี
ใช่2P พวกยูโร3ฝั่งนั้นเขาน่าจะลอกสติกเกอร์ออกไหม ทำกระจังหน้าหนึ่ง นิดหนึ่งอึ๊บอึ๊บโอเค ลุยรอยหนูปีนขึ้นไป แต่เข้าไม่ได้ติดกอง นะครับ สดเรื่องนิ่มมากเลยนะ38 500,000 โลเอ้ย400,000 โล ไปดูใต้เครื่องนึง แห้งไหม ตรงนี้เนี่ย นิ่งมากเลยกันชนเดี๋ยวใส่ยิ้มใช้ร่างยิ้มใหญ่ให้ แล้วก็แก้มนี่ต้องเปลี่ยนใหม่นะเป็นสีขาว
อ้าวมันทำไม่ได้เหรอ
ได้
ทำสีอ่ะ
ทำสีขาวให้เอาของแท้เพราะว่าตัวนี้เป็นของแท้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
นะเนี่ยฝาครอบกระจกอยู่นะฝาครอบอยู่หมดเลย
เออครบนะครบครบ
เนี่ยนี้ฝาครอบตัวปี57เลยพวกนี้ครับ58พวกนี้อยู่นะ
อันนี้ของเขา
เนี่ย ครับแท้สิกระจก
เดิม
ใช่กระจกเดิมนะครับ บางเลย ยางก็สภาพดีเลยแหละนะครับ อันนี้กันชนยืดไหม ไม่ยืดเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกันชนธรรมดาให้ตรงนี้ ราคา ยังไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่เปิด ยังไม่เปิดรถมาเพิ่งมาถึงค่ะลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดแบบเห็นคลิปนี้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้เลย หรือถ้าแบบเห็นในเพจอะเห็นในเพจน่าจะลงแล้วแหละเช็คแชมป์มอเตอร์ขายรถบรรทุก10ล้อมือสองนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ค่ะ เบอร์จะเป็นเบอร์ 0835954428 นะคะ เบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์ 094 ค่ะ 6291494 หรือว่า add ไลน์ ID มาก็ได้นะคะไลน์ ID จะเป็นตัว @187klmoh นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
ถ้าแบบด่วนจริงๆอ่ะ เบอร์เจ๊ทิพย์กับเบอร์แปม
ได้ไหม
ด่วนได้เลย
ครับผม เกลมตัวนี้น่าเสียนะ ก็ไม่ขึ้นหน้าจอน่าทำมา เขาหักมาด้วยเนี่ย สายลมโอ้ยเดิมโรงงานเลยเนี่ย สายลมหางเนี่ยเห็นไหม
อ่า
เดิมโรงงานเลยสปอร์ตไลท์อยู่ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยติด ใช้งานได้ แห้งๆครับ อ๋ออากาศเนี่ย
สุดยอดอ่ะคันนี้แบบมาแบบเดิมแบบเดิมมากๆเลย
สวย เดิมดิบเลยแหละนะครับท่อเดิมเห็นไหม
ใช่
S เนี่ย S เลย ดูใต้ท้องเครื่องนิดนึงนะพาดูละเอียดละคันนี้ นี่ เดิมนะครับ
สู้ลมหนาวมาก
ตอนนี้ระยองเราเริ่มหนาวกลับมาอีกแล้ว
เริ่มหนาว
ตอนนี้ ส่วนหางซีบีดัมก็มีขายอยู่นะ มีเยอะเลย
มีพร้อมลากอยู่ประมาณ5หาง6หางแล้วลูกค้าราคาหน้าร้านมันก็ประมาณ850,000ค่ะแต่ว่าราคาต่อรองลงได้อีกนิดหน่อยนะพร้อมลากได้เลยนะคะ
นี่หรือจะจับคู่แบบนี้ก็ได้เลยนะ ส่งงานไฟแนนซ์พร้อมกันเลย
ใช่ใช่ใช่
พวกระบบดัมเดี๋ยวเราต่อให้
ใช่
นะราคาก็มาคุยกัน
ครับ
หรือว่าลูกค้าต่อเองก็ได้นะครับ สี่รั้วเราสั่งมา เป็นสี่รั้วยาวเท่าไหร่แหม่ม
7 เมตร
7 เมตร 5ไหมถึงไหม
7 20
อ๋อ7 เมตร 20นะครับ เนี่ยสดๆร้อนๆออกจากสามพิษมาเลย นะครับ ทางรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เปิดข้างได้นะ
เปิดได้
เปิดข้างได้นะครับ
แต่ว่าแบบท้องเรือเราไม่ได้มาเพราะเราไม่ได้สั่งมาเลย
ใช่ใช่
ตอนนี้ล็อตนี้ที่เราได้มาก็จะเป็นรับประกัน3 ปีเพราะ5 ปีเราไม่มีแล้ว
อ้าว5 ปีไม่มี
ใช่ไม่มีแล้ว ตอนนี้เป็น3 ปีทั้งหมด
คลิปนะออกจากโรงงานสามมิตรเมื่อวานนี่เองนะครับ ขับมานี่เลยนะพอดีแวะ ไปสิงห์บุรีก็เลยรับเรื่องมาได้เลย
ใช่
นะครับคันนี้ สนใจไงก็ทักน้องแปมคลิปมาเลยนะครับคันนี้ สภาพสดๆเดี๋ยวมีมาอีก ดูดี คันนั้นก็กำลัง ไล่เช็คระบบเบรกเหมือนกันรถจอดนานไปปีเหมือนกัน <laughs> ครับ
ใช่ตอนนี้เราได้แต่รถเก่าเก็บมาเนาะ
ใช่ไล่เก็บเข้าผูกแล้วตัวนี้นะครับเดี๋ยวเก็บงานไปล้างก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเชคแชมป์มอเตอร์ Channel ด้วยนะคะ ถ้าอยากแบบว่าถ้าชอบแบบเร็วๆแบบนี้แบบรถมาถึงปุ๊บถ่ายเลยอะ่ะ กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะเดี๋ยวแบบจะพยายามทำให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้
ครับ
เนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวขอรถไปล้างก่อน อ่ะกระจังหน้าลงหน่อย อะไรแบบ
เดี๋ยว
แน่นยิบ